ค่ะทุกคนวันนี้คุณแม่ใหม่จะพาทุกคนมาเก็บสตรอเบอรี่ล็อตแรกของเรานะคะ ทุกคนค่ะพอดีว่าจริงๆเนี่ยคุณแม่ควรเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยคุณแม่ก็ไม่มีเวลาเนาะก็เลยยังไม่ได้เก็บเนาะแล้วทีเนี้ยวันนี้มันสุกแบบว่า มันแดงแบบมากๆเลยเดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูเนาะเมื่อเช้าโพสต์รูปไปแล้วเนี่ยค่ะทุกคน ดูนะคะ เก็บเลยแล้วกัน นี่ หนึ่งลูกนะคะ อันนี้ลูกที่สอง แดงน่าทานมากเลยค่ะทุกคนค่ะ สองลูกแล้วนะคะ ดูซิมีตรงไหนอีก อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าเก็บเลยแล้วกัน เก็บเลยแล้วกัน อันนี้ด้วย นี่เก็บเลยแล้วกัน ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เก็บดีไหมเนาะเอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคไปต่อเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะลูกใหญ่มากๆเลย ดูนะคะ สี่ลูกลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้พอดีคุณแม่ไม่ได้เก็บเมื่อวานจริงๆควรจะเก็บตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะแล้วคราวนี้มันมีตัวอะไรเนี่ยมาเจาะกินนะคะน่าจะเป็นนกหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ เก็บเลยแล้วกัน อันนี้อีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้ายแล้วอันนี้ เก็บเลย โอเค นี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ได้กี่ลูกเนี่ยล็อตแรกได้2 4 6 7ลูกนะคะทุกคน7ลูกเนี่ยคือเต็มถ้วยเลยนะคะ ลูกใหญ่มาก โอเค อันนี้ดอกกุหลาบของคุณแม่ มันจะร่วงโรยแล้วไปหมดละ อันนี้ เก็บดีไหมเนาะ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วันละกันค่ะ เนี่ยค่ะเยอะแยะเลยค่ะทุกคนค่ะแต่มันยังเล็กอยู่อะค่ะ คุณแม่จะบอกว่าดกมากๆเลย ดกมากๆเลยค่ะทุกคน พาทุกคนมาชมสตรอเบอรี่มาเก็บสตรอเบอรี่ล็อตแรกนะคะ ที่ หลังบ้านคุณแม่เนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านกันเลยค่ะทุกคน ลูกแฮร์รี่ โน่ยังไม่ได้ล้างของเราเองครับลูก เดี๋ยวล้างก่อน สุดยอดเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคุณแม่จะบอกว่าสตรอเบอรี่ของเราลูกใหญ่มาก ดูนะคะ เนี่ยค่ะ7ลูกนะคะล็อตแรกนะคะ ทุกคนค่ะล็อตแรก ลูกใหญ่มาก อันนี้โดนเหมือนหนอนเจาะเหมือนนกเจาะไปนิดนึง ดูนะคะ เนี่ยเทียบกับหน้าคุณแม่ดูนะคะ ลูกใหญ่อะ ลูกใหญ่ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คุณแม่ต้องไปแล้วค่ะ เพราะว่าคุณสามีเรียกแล้ว เราจะไปงาน street food กันนะคะ เหมือนงานแบบคนละหมู่บ้านนะคะ คนละหมู่บ้านเนาะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเขามีอะไรกินบ้างอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
They look very sweet and sickly, don't they? Some of that one. That looks like apple cake, that does.
Come on, Harry, quick man. Some a little bit of this, a little bit of that.
Some of that, hey, look, we're nearly full up, we're nearly full up. Lots of Coca-Cola. Come up.
This one full of very long.
Oh, you can see there's got a bit more space yet.
Blue one, blue one, quick.
What about a couple of them blue ones? So this is the sizes that we do there. Got small. Some of that, these are fizzy ones, these Coca-Cola bottles.
Yeah. The fish. You get fish already? Fish, fish.
Have a couple of those.
Yeah, fish. Go full up now, Daddy.
Can we squeeze any more on there? Squeeze a couple of them a bit more. When you're ready, so it's going to be £3. There you go, mate. £6 when you're ready as well, darling.
Come on, pay, pay, pay.
Yeah, I think we've got quite enough sweeteners there. So I'll grab the lid for you as well. Hang on, wait, wait, Harry.
Oh, be careful, be careful. Why you open now? Why you open now? Can mommy have one, please? Can mommy have one? ไหนเอาไหนให้มาม่าไหน blue one? Okay, mom, let mommy try. Yummy? อืม